สำหรับใครที่ต้องการอาหารเสริมเพื่อบำรุงสมอง อาหารเสริมตัวนี้ตอบโจทย์ของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะเป็นน้ำมันปลาที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งให้กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามที่เราทราบกันดีว่าช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ทำให้ความจำดีป้องกันภาวะสมองเสื่อม อีกทั้งยังช่วยขยายหลอดเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจอุดตัน และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานด้วย แต่มีข้อควรระวังคือผู้ที่แพ้ปลาทะเลไม่ควรรับประทานค่ะ แคลเซียมเป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย เราจึงขอแนะนำอาหารเสริมที่จะช่วยให้คุณได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอ ซึ่งตัวนี้มีส่วนประกอบสำคัญคือ แคลเซียมคาร์บอเนตที่ให้แคลเซียมอิสระสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันป้องกันโรคกระดูกพรุน อีกทั้งยังมาพร้อมกับวิตามินดีที่เป็นตัวช่วยทำให้ร่างกายของคุณดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงตั้งครรภ์ คุณแม่ให้นมบุตรรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยค่ะ เพราะเด็กๆอาจไม่ชอบรับประทานผักและผลไม้ คุณพ่อคุณแม่จึงต้องมองหาตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกอย่างอาหารเสริมตัวนี้ เพราะโดดเด่นด้วยรูปแบบที่เป็นเจลลี่ มีรสชาติอร่อยและหอมกลิ่นส้ม ทำให้เด็กสามารถรับประทานได้ง่ายยิ่งขึ้น เพียงเคี้ยวและกลืนโดยอาหารเสริมตัวนี้อุดมไปด้วยวิตามินซีที่มาจากน้ำผลไม้เข้มข้นจึงช่วยลดการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ในร่างกาย ป้องกันหวัดและเลือดออกตามไรฟันจากการขาดวิตามินซีได้รับรองว่าถูกใจทั้งคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆแน่นอนค่ะ อาหารเสริมตัวนี้เป็นเลซิตินที่สกัดจากถั่วเหลืองธรรมชาติ โดยไม่ผ่านกระบวนการฟอกขาวหรือแต่งกลิ่น คุณจึงรับประทานได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างในระยะยาว ซึ่งเลซิตินจะมีสารโคลีนที่มีส่วนช่วยลดระดับไขมันในเลือดหรือคอเลสเตอรอลได้ จึงเป็นผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังช่วยบำรุงสมองและความจำ ป้องกันภาวะความผิดปกติที่เกี่ยวกับระบบประสาท และช่วยเสริมสร้างการทำงานของตับ จึงทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของคุณทำงานได้เป็นปกตินั่นเองค่ะ สาวๆ คนไหนที่กำลังมองหาอาหารเสริมเพศหญิง เราขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมัน Evening Primrose ที่สกัดด้วยความเย็น จึงคงคุณค่าของสารสกัดไว้ได้สูง โดยประกอบด้วยกรดไลโนเลอิก แอล เอ และกรดแกมมาไลโนเลนิก จี แอล เอ ซึ่งมีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดท้องหรือเจ็บหน้าอกก่อนมีประจำเดือน อีกทั้งช่วยลดอาการวัยทองได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีโอเมก้าหกที่ช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มและชุ่มชื้นยิ่งขึ้นด้วย ถือว่าเป็นอาหารเสริมที่เหมาะกับผู้หญิงจริงๆเลยค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นถือว่าเป็นอาหารเสริมอีกหนึ่งตัวที่ผู้หญิงหลายคนชื่นชอบ เนื่องจากมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับวิตามินซีและวิตามินอี เพราะภายในเมล็ดองุ่นมีสารโอลิโกเมริก โปรแอนโทไซยานิดิน หรือ โอ พี ซี เอส ที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ทุกรูปแบบ ช่วยบำรุงผิวพรรณและเพิ่มความกระจ่างใส อีกทั้งกระตุ้นและเพิ่มการไหลเวียนเลือด ทำให้เส้นเลือดฝอยของคุณแข็งแรงขึ้น จึงช่วยแก้ปัญหาเส้นเลือดขอดได้ นอกจากนี้ยังเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษาหรือวัยทำงานที่ต้องใช้สายตาหนัก คุณจะต้องชอบอาหารเสริมตัวนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากถูกคิดค้นมาเพื่อบำรุงสายตาโดยเฉพาะ ซึ่งผลิตจากสารสกัดบินเบอรี่ที่มอบคุณประโยชน์จากธรรมชาติ อีกทั้งยังมีลูตินและเบต้าแคโรทีน ช่วยดูแลและปกป้องดวงตา ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตา ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยถนอมสายตาทำให้คุณสามารถมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น อาหารเสริมตัวนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือขับรถนานๆค่ะ หากพูดถึงสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย เราเชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงโสมเกาหลีกันอย่างแน่นอน ซึ่งอาหารเสริมตัวนี้ก็มีส่วนผสมของโสมเกาหลีสกัดเช่นกัน โดยจะมีสารจินเซนโนไซด์ช่วยปรับสมดุลร่างกายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมาพร้อมกับเกลือแร่มากถึง เก้า ชนิด และวิตามินรวมอีกกว่า สิบเอ็ด ชนิดที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการหมุนเวียนเลือดรวมไปถึงบำรุงระบบประสาทส่วนกลางด้วย และที่สำคัญคือเป็นสูตรที่ปรับสัดส่วนอย่างเหมาะสม เพื่อบำรุงสุขภาพโดยรวมค่ะ สำหรับหนุ่มๆที่ต้องการดูแลสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงแล้วล่ะก็ เราขอแนะนำอาหารเสริมตัวนี้เลยค่ะ เพราะถูกพัฒนามาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะโดยมีส่วนประกอบสำคัญคือ เอ็ม บี พี Complex ที่มีสาร แซด เอ็ม เอ ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างและเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย อีกทั้งเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ทำให้คุณสามารถออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสารประกอบซีลีเนียมเมไทโอนีนที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันและชะลอความชราได้จึงทำให้เหมาะกับผู้ชายเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหรือโรคกรดไหลย้อนเชิญทางนี้เลยค่ะ เพราะเรามีอาหารเสริมที่ตอบโจทย์ของคุณมาฝาก ซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันเข้มข้น มีส่วนช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น บรรเทาอาการกรดไหลย้อน อีกทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุส่วนจุดเด่นของตัวนี้คือสารสกัดจะอยู่ในรูปแบบของโฟโตโซมที่ร่างกายดูดซึมได้ดี โดยไม่มีผลข้างเคียงทำให้ผู้สูงอายุสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด